จ้าละมุดมะกอกนะคะละมุดมะกอก เอ่อ สายพันธุ์โบราณนะคะจากนนทบุรี ลูกใหญ่ๆเลยแก่แล้วนะคะตอนนี้ พันธุ์นี้อร่อยนะคะเปิ้ลเคยเอามาขายแล้วครั้งหนึ่งนะคะเคยแถมให้เพื่อนๆไปชิมกันนะคะ ทุกคนก็กลับมาซื้อต้นหมดเลยนะคะเพราะว่ามันอร่อยจริงมันจะไม่เหมือนละมุดมะกอกทั่วไปนะคะคือแบบแข็งๆมันก็กินได้เลยอ่ะไม่มียางนะคะ ใครอยากกินก็สั่งต้นนะคะสั่งต้นนะช่วงนี้เปิ้ลแถมให้กินนะคะ ละมุดมะกอกสายพันธุ์จาก บางกอกน้อยนะคะนนทบุรีนะคะ ลูกใหญ่นะเนี่ย ลูกใหญ่นะเพิ่งเก็บมาสดๆเลยค่ะ สั่งได้นะคะช่วงนี้เริ่มเก็บแล้วค่ะ นี่เห็นไหมเยอะเลยสี่ถุงบึ้มๆเลยค่ะมีลูกค้าสั่งไว้นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ